อ่ะสวัสดีครับพบกับรายการ RTSkyCardfight กันอีกแล้วนะครับ ครับผม อ้าวอยู่กันตั้งเยอะเมื่อกี้จะพูดกันหน่อยเหรอ โอเคครับเออเดี๋ยว
ไม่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 ที่ผมไม่พูดเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าในนี้มีอะไรมั้ง <laughs> ผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนเลยนะก็คุณก็เรียกผมมาถ่ายเนี่ย
ฮะ
แล้วคุณก็เรียกผมมาถ่ายเนี่ย
อ่ะนึกว่าเงียบอีกแบบนึง
ไม่ใช่ผมยังไม่รู้เลยอ่ะฮะดำเนินเลยดำเนินเลยเดี๋ยวผมช่วย
เอาวันนี้ครับเราก็จะมารีวิว เครื่องบิน ขึ้นละ
ก็
อ่า signature ช่องเรา
signature ช่องเรา
โอ้จะถ่ายดีไหมเนี่ยอ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวชุด เอ่ออะไรนะ Collection Pack สองพันยี่สิบ ไม่ Collection สองพันยี่สิบ Special Set นะครับจากทางคิดแอนคิดส่งมาให้เราได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณทางคิดแอนคิดอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับชุดนี้จะลงขายตามเซเว่นกล่องละเก้าสิบเก้าบาทคล้ายๆกับตอนที่เรารีวิวเซตก่อนหน้านี้
เอ่อ Miracle Set
เออไอ Miracle Set อะที่จะลงเซเว่นเท่านั้นแล้วก็จะมีของเก่าๆมาซึ่งของเก่าๆที่เราเห็นก็จะมีอ่ะอันเนี้ยอันแรกเลย บี ที สิบสาม
อืม
น่าจะทั้งสองขีดแล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เท่าที่เห็นอ่ะมันจะมี
มีเยอะมีหลายหลาย
มีไอ้นี่ด้วยไอ C ซี บี ป่ะ
มี
มันคืออะไรนะไอไอของลิงโจ๊กเกอร์อ่ะ
อ๋อ E E B หกป่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอ่อ
C C B
C
ซี บี ป่ะซี
ศูนย์หก
บีศูนย์หก
C B ศูนย์หกเออ
ที่มันเป็นลิงก์สามสายอ่ะ
แล้วก็ จากที่ผมเคยเห็นแบบหายากๆก็มี ไอ ที ดี ชิรานุยอ่ะ
อ่ะมีด้วยเหรอ
มี
ยังไม่เห็นเลย
มี มีแล้วก็มี ซี เอช บี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม
โอ้
ที ซี บี เรื่องที่เห็นนะแล้วก็มี บี ที สิบบีที
งั้นคือคือของหายากๆนี่มากันครบนะ
ก็แต่แล้วแต่ดวงด้วยว่าแต่ละที่เขาจะมีอะไร
มันมันแล้วแต่ดวงว่าเซเว่นตรงนั้นเขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่าเพราะบางที่บางที่มันไม่มีนะ
ใช่ เพราะ ใช่ก็ที่เจอที่พันทิปมีเจอ ซี เอช บี ศูนย์สาม
โอเค
อ่า
ก็ แล้วแต่ดวงท่านนะครับว่าท่านจะได้ชุดไหนแล้วก็เซเว่นตอนตรงนั้นจะมีหรือเปล่าเพราะบางที่อ่ะถ้าเกิดว่าไม่ไม่ค่อยมีคนซื้อเขาก็ไม่เอาเข้ามาเลย
ครับ ใช่ ใช่
ก็จะลำบากพวกเรานิดนึง
ครับ
มาวันนี้เราก็ได้มาจากคิดแอนคิดแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่ามันมีอะไรกันบ้างก็ มันจะเป็นของเก่าใช่ไหมแล้วก็จะมี เหมือนชุดที่แล้วก็คือจะเป็น เอฟ ซี สาม เอ้ย เอฟ ซี ศูนย์หนึ่ง สามใบ ครั้งที่แล้วมันเป็นอะไรนะ อะไรสามใบสักอย่างวะ
อ่า
Full Art ป่ะ
ใช่มีเป็น Legion Full Art
เออเออใช่ใช่ Legend Full Art แล้วก็แถมกับไออะไรอีกใบหนึ่งอ่ะ
กับไอ้การ์ดแคนไทยอ่ะ
อืมก็ข้างหลังก็จะมีตามนี้ครับซึ่งบอกเลยว่าไอ ที่มันเป็นเดี๋ยวเส้นผมใครวะ ที่มันเป็นตัว เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งอ่ะ คือมันมีหลายใบที่ต้องใช้มากเลยนะณตอนนี้อย่างถ้าใครเล่นกีเซ่ใช่ไหมหาหลักๆเลยคือหาโนกิเอล โนกิเอลเนี่ยมันเป็นเกรดสามอ่ะเพราะว่ามันเอาไปใช้เล่นกับกีเซ่ได้
อื
แล้วก็มี
ม
มีหลายอย่างนะแต่ที่ผมอยากได้สุดก็จะเป็นโคนอสคอมมานด์ ก็ยังไม่มี
อ๋อ
ตอน เอฟ ซี คือเปิดแล้วไม่ได้ ก็อันนี้คือเราแงะไว้แล้วเพราะว่าคือเมื่อวานเอามาถ่ายแล้ว
ใช่
เออแต่มันติดปัญหา
แต่มันมันเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ใช่ก็เลยได้ผ่านการแงะไปแล้วซึ่งเราก็เห็นของในเรียบร้อยแล้วแหละ
แต่เราจะไม่ spoil ว่าเราเห็นอะไรครับ
ใช่เราเราจะทำเหมือนกับว่าเฮ้ยครั้งนี้เป็นการเปิดครั้งแรกก่อน
ก็ใช่ก็ครั้งแรกแต่สำหรับผมก็ครั้งแรกนะ
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เอ่อตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรต้องพูดถึงมากเท่าไหร่ มา ก็สำหรับชุดนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นไอตัว บี ที สิบสามอ่ะมันจะมีโอกาสที่จะได้เป็น แซด อาร์ ด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามันมี บี ที สิบสี่ ลงมาก็อาจจะเป็นแจ็คพอตที่ว่าเราจะได้กีเซ่ด้วย
อ่าก็
แต่ไม่น่ามี <laughs> มันเพิ่งออก
ใช่เห็นเห็นไอ้นี่สุดก็คือสิบสามนะถ้าถ้าได้เห็น
ใช่ ก็จะเหมือนเดิมนะครับข้างหลังจนจะเป็นซองแยกมาให้ก็คือเอาง่ายๆเหมือนกับว่าเขาเอาของ ของที่มันเป็นของกล่อง บี ที สิบสาม หรือไอของกล่องชุดเนี้ย แกะออกมาใช่ไหมแล้วเขาก็เอาไอ promo pack ที่เป็นสามใบเนี้ยแปะกลับข้างหลังเข้าไป
แค่นั้นนะครับ
แค่นั้นเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่สามใบนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะสำหรับตัวกล่องนี้ก่อนก็จะมีเป็น ของ Neo อ่าลิงโจ๊กเกอร์ครับแล้วก็อันนี้เพราะว่าอันนี้คือผมเห็นไปแล้ว
อ่า
ก็มันก็จะสุ่มมานะมีทั้ง สอง อาร์ สาม อาร์ จี อาร์ อะไรก็แล้วแต่อย่างอันนี้มันได้เป็น
จี อาร์
จี อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็เป็น สาม อาร์ สอง บางกล่องก็ได้เป็นแบบ สอง อาร์ หมดเลยอะไรพวกนี้นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรโนกิเอลหนึ่งตัวก่อนนะ
อืม
อันนี้ สอง อาร์ ก่อน สอง อาร์ อีกตัวหนึ่งแล้วค่อยเป็น สาม อาร์ นะครับมันก็จะสุ่มประมาณนี้ ซึ่งข้างในเนี้ยผมบอกเลยว่าโชคดีสุดอะสำหรับผมนะที่คิดว่าโชคดีมันก็จะมีได้โคนอสคอมมานด์ใช่ไหมได้โนกิเอลได้อะไรวะเขาดูก่อน ได้เครื่องบินด้วยเออใช่
อืม ไม่ใช่
จริงๆคือมันมีของดีหลายอย่างนะที่ใช้ในเนี้ย
ต้องมันมันอยู่ที่แล้วแต่คนด้วยนะเพราะ
ใช่แล้วบางคนที่อยากเล่นสายเก่าอ่ะมันก็ยังจำเป็นอยู่
ใช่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 
แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ บางใบมันยังราคาสูงอยู่บางใบคนเขายังเล่นอยู่
ใช่ใช่ เขายังหากันอยู่ณปัจจุบันนี้เขาก็ยังหากันอยู่
ใช่ ใช่ก็ประมาณนี้นะครับอันเนี้ยมันก็จะใส่ซองแบบนี้มาทีนี้เอ่อ ตอนแกะผมบอกได้เลยว่ามันจะแข็งนิดนึงไม่ใช่แข็งนี่มันมันแน่น เวลาเราดึงอ่ะมันก็ต้องแบบ
ดึงแล้วใส่กลับไม่ได้อะ
อืมมันมันต้องพยายามนิดนึงอ่ะ
เพราะ
เดี๋ยวนะ
ถูกทางหรือเปล่า
ถูกแหละ เพราะเมื่อวานก็แกะอันนี้ก่อน
อ๋อ
บางอันมาข้างล่างก่อนนะ
อ่ะอันนี้ข้างล่างก่อน
โอ้โห
แน่นจริงอ่ะแล้วคือมันเป็นมันเป็นกาวสองหน้าแบบติดอย่างเงี้ยคือเราต้องดึงอันนี้ออกมาก่อนนะจริงๆแล้วอ่ะ
ระวังโดนการ์ดด้วย
แล้วค่อยมาใช่ แล้วค่อยมาดึงตรงนี้อ่านี่ ข้างหลังก็ นี่ครับ ได้เดอะเพิร์กอีกแล้วใบที่
ร้อยแปด
สิบเท่าไหร่ไม่รู้อะเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่มีใครเอาเดี๋ยวผมเอาเอง
ใช่ก็
ผักแดก
ก็มีมันก็จะมีสุ่มหลังกล่องเหมือนกันหมด
ยกเว้นยกเว้นอันนี้เพราะเพราะเพราะอันนี้เป็น
อันนั้นยกเว้นอันนั้นที่ไม่มีป่ะ
ที ดี
ใช่เพราะอันนั้นมันเป็น ที ดี ก็อันนี้ก็คือข้างในข้างในเหมือนกันเป๊ะเลยครับมันก็คือการที่เขาแกะจากกล่องออกมาแล้วเขาก็แปะ แพ็คเข้าไปข้างหลังเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรเสริมมาข้างหลังหรือเขาไม่ได้ถอดอะไรออกไปมันก็เหมือนเดิมเป๊ะ
อ่า เอา
ซึ่งถ้าเกิดว่านับจริงๆแล้ว
เอา เอาง่ายๆก็เหมือนถอดแพ็กเกจออกมาเอาแต่ก้อนนี้แล้วก็มาใส่แพ็กเกจใหม่ประมาณนั้น
ใช่ ก็คือของที่อยู่ที่ยังขายไม่หมดก็เอามาแปะลงไปประมาณนั้นแหละ
ก็ตามนั้น ถ้าก็อย่างที่เปรยไปต้นคลิปว่าถ้าเซเว่นไหนไอ้นี่หน่อยก็จะมีของ rare
ใช่
มากๆอยู่ในนั้น
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ไอตัว บี ที สิบสาม ล็อตแรกมั้งถ้าอันนี้เป็นล็อตแรกนะมันจะมีที่มันเป็น จี อาร์ แต่ปั๊มทองอ่ะ ลงไปในกล่องด้วย
อ๋อ
ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเอาของล็อตแรกมาหรือมันมีของล็อตแรกเหลือแล้วเขาใส่เข้ามาด้วยก็มีโอกาสที่จะแจ็คพอตแตกเหมือนกันนะ
จะเจอ
ไม่น่าเหลือแล้วมั้ง
นั่นนะ
ใช่แต่แค่คิดว่าไม่น่าเหลือทีนี้อันนู้นมีอะไรมั่งเอามาดู
เป็น Iconic ทีดี
ใช่ Iconic อึ๊บ Iconic นี่ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะไม่ใช่สักพักนานมากแล้วล่ะ ก็นี่ครับตามนี้ เคยคิดจะจัด Iconic เล่นอยู่แต่ว่าตอนนั้นคือยังหาของไม่ครบ แต่เดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาจัดให้ดูแหละว่า จัดอะไรจัดเล่นกับอะไรไม่ใช่จัดยังไงเพราะอันนี้คือการจัดมันง่ายๆเทคมันไม่ได้มีอะไรมากแต่แค่จะจัดยังไงเล่นแค่นั้นแหละอ่ะประมาณนี้ครับ ของข้างในทั้งสองชุดที่เราได้มาก็หาซื้อได้ตามเซเว่นเท่านั้นนะ
เท่านั้น
ราคากล่องละเก้าสิบเก้าบาทยกเว้นแต่ว่าบางที่อาจจะเอามาไปหามาตามเซเว่นแล้วเอามาขายนั่นแหละ
จะ อ่าก็ก็แล้วแต่ท่านสะดวกจะหาแล้วกัน
ใช่
ประมาณนั้น
ก็สำหรับชุดนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ทำรีวิวกันไปแล้ว
ไม่มีอะไรมากเลย เพราะไม่เพราะว่ามันเป็นของที่มัน
มี
มันเป็น
ของ
อยู่แล้ว
ของเก่าที่รีออกมาแต่ถามว่าความคุ้มของในชุดนี้ก็คือเนี่ยมันได้
ของของที่ออกมาแล้วอ่ะ
เอฟ ซี เนี่ยแหละ
ถ้าคุณฟุกได้ จี อาร์ นี่ผมว่า
อืมมันก็ดีนะเพราะว่าตอนที่เราเปิดหา
ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ
เอฟ ซี กันแรกๆนี่ก็คือโอ้โหหากันแทบตายอ่ะ
ยังหายากหายากหายากบางใบถ้าคุณ
อันนี้ก็ยังแพงอยู่นะ
ใช่เพราะบางใบ
อืม
เพราะอันนี้หายากมากเลย
ถ้าคุณแค่คุณเจอ จี อาร์ เนี่ยบางใบยังราคาระดับสามหลักอยู่เลยบางใบ
ใช่แล้วก็มันคือมันเป็น เอฟ ซี ที่ผมคิดว่าถ้าไม่นับรวมของ G Guard นะ มันคือ เอฟ ซี ที่เอาไว้เล่นได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ
นั่นแหละครับตามนั้น
อืม ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทางบริษัทคิดเอ็นคิดอีกหนึ่งรอบนะครับที่ได้สนับสนุนสินค้าชุดนี้มาให้เราได้รีวิวกันแล้วก็
ครับผม
เจอกันอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าตารางของภาค V จะออกเมื่อไหร่แต่
ใช่แต่ยังไม่เห็นอะไรเลย
จะพยายามทำเป็นคลิปไฟมาแล้วกันเห็นว่าตอนนี้มันมีอ่าเรโทรใช่ปะ
เรโทรไฟ
เออก็เดี๋ยวอาจจะจัด deck retro มานั่งเล่นกันครับประมาณนะครับแล้วก็เอ่ออันนี้ อาจจะมีคลิปพิเศษเป็นบัดดี้ไฟนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือพอแวนมันไม่มีอะไรใช่ไหมเราก็เลยหนีไปบัดดี้ไฟกันเลย
ครับ ช่วงนี้ พวกผมก็เลย พวกพวกผมก็เลยกลับมาเล่นบัดดี้ไฟกันนะครับ
เออ ก็คือเสียตังค์กันมากมายกับบัดดี้ไฟก็อาจจะมีคลิปบัดดี้ไฟมาแทรกๆบ้างสักคลิปสองคลิปนะครับจนกว่าแวนจะออกของใหม่
อ่าแต่แวนออกของใหม่เราก็ไม่ได้ทิ้งบัดดี้ไฟแค่จะอาจจะแบบไม่ทุ่มเหมือนตอนนี้
ใช่ อาจจะมีอ่าเดี๋ยวนะอันนี้บอกไว้ก่อนอาจจะมีเป็นแบบ ไลฟ์สดของ Buddy Fight ที ดี ใหม่ทั้งสามอัน
ใช่ครับ
เราอาจจะมานั่งเปิดนั่งคุยกันเล่นๆขำๆอาจจะมีแบบคลิปนั่ง fight เอาเปิด ที ดี แกะหนึ่งกล่องมานั่งเล่นกันเลยอะไรประมาณนี้
อ่าประมาณนั้น
กับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดที่มันเป็นคิกับฮิว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเออที่จะออกเดือนธันวาอันนี้คือสั่งไว้แล้วเตรียมรอของมาแล้วก็เดี๋ยวมารีวิวกันก็อาจจะเจอกันหลักๆก็จะเป็นเดือนหน้าแล้วก็เดือนธันวา
อ่า
ช่วงนี้อาจจะมีคลิปน้อยหน่อย
ใช่ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันแล้วกันครับ
ใช่ครับหรือถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปเอ่อเล่น Buddy Fight แบบว่าเอาลงมาเทคไม่ใช้ ตีไปตายอะไรประมาณนี้กด overturn เล่นๆโง่ๆกันเอาละครับตามนั้นอาจจะมีนะ
ก็ อาจจะมีนะ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ